สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาเปิดโฉมกองหน้าล่าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชา โดยกีฬาซีเกมส์ที่กัมพูชา กัมพูชาพวกเขาเปลี่ยนกฎฟุตบอลชายจากอายุไม่เกิน 23 ปี มาใช้อายุไม่เกิน 22 ปี โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปี ภายใต้การคุมทัพของโค้ชหระ อิสระ ศรีทะโร มีภารกิจเตรียมทวงเหรียญทองซีเกมส์จากเวียดนาม หลังจากซีเกมส์2สมัยหลังเป็นทีมชาติเวียดนามที่คว้าเหรียญทองไปครอง ฟุตบอลชายซีเกมส์จะมีการจับสลากแบ่งสายกันในวันที่ 5 เมษายน และจะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ 29 เมษายน โดยนัดชิงเหรียญทองจะเตะกันในวันที่ 16 พฤษภาคม โดยซีเกมส์ครั้งที่แล้วที่เวียดนาม ทีมชาติไทยของเราพลาดท่าให้กับเวียดนามในนัดชิงเหรียญทอง ล่าสุดโค้ชหระ อิสระ ศรีทะโรหลังจากพาลูกทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลรายการโดฮาคัพ 2023 เตรียมทำหนังสือยื่นเรื่องขอตัวกองหน้าตัวเก่งอย่างศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปล่าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชา โดยทีมชาติไทยชุดล่าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชา มีกองหน้าที่อยู่ในข่าย 4 คนที่อายุไม่เกิน 22 ปี คนแรกเป็นศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวัย 20 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยฤดูกาลนี้เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา เจ้าตัวทั้งยิงทั้งจ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยซีซั่นนี้กองหน้าวัย 20 ปีมีส่วนร่วมกับการทำประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง 21 ประตูในทุกรายการ และนำเป็นท็อปแอสซิสต์ในไทยลีกในขณะนี้อยู่ที่ 9 ประตู หากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอมปล่อยศุภณัฏฐ์ เหมือนตาไปล่าเหรียญทองซีเกมส์ ตาข่ายคู่แข่งมีสะเทือน คนที่ 2 ธีรศักดิ์ เผยพิมายกองหน้าวัย 20 ปีจากการท่าเรือ FC โดยฤดูกาลนี้ถือว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้กับการท่าเรือ FC โดยฤดูกาลนี้ธีรศักดิ์ เผยพิมายเจ้าตัวลงมาเป็นซุปเปอร์ซับให้กับการท่าเรืออยู่หลายครั้ง ในฟุตบอลรายการโดฮาคัพที่ผ่านมา ถือว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้กับทีมชาติไทยชุดU23 และสื่อของเวียดนามก็ยกย่องเจ้าตัวเป็นอย่างมากในฟุตบอลรายการโดฮาคัพที่ผ่านมา และธีรศักดิ์ เผยพิมายเจ้าตัวยังอยู่ในชุดเหรียญเงินซีเกมส์ที่เวียดนาม คนที่ 3 อาชิตพล คีรีรมย์กองหน้าวัย 21 ปีจากเอาก์สบวร์กในลีกเยอรมัน ถือว่าเจ้าไม้เป็นนักเตะไทยคนที่ 2 ต่อจากโค้ชเฮง วิทยา เหล่าหกุล ที่ได้รับสัญญาอาชีพในลีกเยอรมัน โดยเจ้าไม้อาชิตพล คีรีรมย์ติดทีมชาติไทยมาแล้วทุกชุด ยกเว้นชุดใหญ่ และยังอยู่ในชุดเหรียญเงินซีเกมส์ที่เวียดนาม และคนสุดท้ายเป็นแพทริก กุสตัฟสันกองหน้าวัย 21 ปีจาก BG ปทุมยูไนเต็ด ถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นตัวสำรองของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด แต่กองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนก็ไม่เป็นรองใครในนักเตะรุ่นเดียวกัน และแพทริก กุสตัฟสันเจ้าตัวยังอยู่ในชุดเหรียญเงินซีเกมส์ที่เวียดนาม ถ้าทางสโมสรปล่อยนักเตะทั้ง 4 คนไปล่าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชา ทีมชาติไทยของพวกเราก็มีโอกาสคว้าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชาสูง โดยทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นกองหลัง กองกลาง กองหน้า มีให้โค้ชหระ อิสระ ศรีทะโรได้เรียกใช้สอยเยอะพอสมควรสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ